วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการดูแลผู้ป่วย ฟื้นฟูท่านให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติกันอีกครั้งนะคะ สามอค่ะ อที่หนึ่งอาหาร อาหารต้องเป็นอาหารที่เหลวและมีคุณสมบัติครบนะคะห้าหมู่เลยค่ะ แล้วก็เพื่อการที่เขาทานแล้วจะไม่สำลักนะคะสำคัญมากเลยกับผู้ป่วยที่ว่าทานอาหารแล้วสำลักนะคะ ที่เพิ่งจะกลับมาใหม่ ๆนะคะ แล้วก็สองนะคะ ออกกำลังกาย การออกกำลังกายนี้สำหรับผู้ป่วยเราแค่ทำกายภาพค่ะ ให้เขาทำตามกับเรานะคะ ค่อยๆสอนเขาค่ะ ให้เขาฝึกไปทีละหน่อยนะคะ แล้วเขาจะกลับมาฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีค่ะ อารมณ์ค่ะ เราพยายามเชิญชวนเขานะคะ ให้เขาอารมณ์ดีค่ะ คุยเล่นกับเขาบ้าง แล้วก็เชิญชวนให้เขา พูดตลกให้เขาฟัง ให้เขายิ้มให้เขาขำ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับผู้ป่วยค่ะ สุขภาพจิตสำคัญมากๆค่ะสำหรับผู้ป่วย ซึ่งเขาต้องการมากสำหรับกำลังใจตรงนี้นะคะ สามอนี้สำคัญมากๆนะคะ เราควรนำไปใช้ให้ครบนะคะ แล้วเขาจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้งค่ะ